แนวโน้มการส่งออกของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นมีแนวโน้มจะลดลงนะคะ ตามสัญญาณเศรษฐกิจในปีนี้ที่จะชะลอลงไป วันนี้ Key Player ของเรานะคะ เราจะคุยกับกลุ่มผลิตแล้วก็ส่งออกอาหารรายใหญ่ของประเทศไทย นั่นก็คือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า CPF นั่นเองนะคะ ปีที่แล้วที่เรารู้สึกว่าอาหารเนี่ยถูกกระทบค่อนข้างเยอะจากสถานการณ์สงคราม แต่ว่าผ่านมาหนึ่งปีตอนนี้สงครามมันยังไม่จบ ในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกอาหารรายใหญ่ ประเมินทิศทางยังไงบ้างของโลกอะคะ
ครับทิศทางในปีนี้นะครับก็ดูจะเป็น unstable
ค่ะ
นะครับเพราะมันมีปัจจัยภายนอกเนี่ยค่อนข้างกระทบมารุนแรงมาก ซึ่งมันเป็นผลกระทบตั้งแต่จากหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ตั้งแต่ปัญหาโควิด จนถึงปัญหาเรื่องการสู้รบกันนะครับของสองประเทศใช่ไหมครับส่งผลให้
ค่ะ
supply problem เนี่ยมีปัญหา
ค่ะ
ปกติปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมาจากมักจะมาจาก demand side เนี่ยแต่ในช่วงที่ผ่านมามันเกิดปัญหาเกิดจาก supply side นะครับเกิดจากโอเคอย่างที่เมื่อกี้เรียนโควิด
ค่ะ
ส่งของไม่ได้
ค่ะ
พอเริ่มจะส่งของได้กลายเป็นไม่มีของให้ทำนะครับเพราะว่าสองประเทศนั้นเป็นแหล่งผลิตใหญ่
รัสเซียยูเครน
รวมไปถึง รัสเซียยูเครนเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบเพื่อการผลิตอาหารใหญ่มากของโลกเลยสองแหล่งใหญ่เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีปัญหาทำให้ปัญหา supply chain เนี่ยที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ยมันรุนแรงเพิ่มขึ้นอีก พอมาถึงปีนี้กลายเป็นว่ามี unstable ของ demand side
ค่ะ
มันเลยกลายเป็นว่าสอง factor ที่เหมือนจะดีขึ้นไป factor หนึ่งคือเรื่องขนส่งเบาลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็ก็ยังอยู่ในเกณฑ์สูง
อือฮึ
นะค่าน้ำมันก็ยังแพงอยู่นะค่าไฟฟ้าก็ยังแพงอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับปัญหาเรื่อง supply หายน้อย
ค่ะ
วันนี้กลายเป็นปัญหา demand เริ่มมาอีกทำให้ความมั่นใจในเรื่องการบริโภคมันก็น้อยลงอีก
อืม
เนี่ยพอแล้วยิ่งเรื่อง issue ของยูเครนรัสเซียยังไม่จบ
ค่ะ
ต้นทุนในการผลิตของแต่ละคนมันสูงขึ้นอีก
ค่ะ
พอต้นทุนสูงคนก็เลยจะ save
ค่ะ
มันแพงก็เลยจะ save เงิน demand ก็ค่อยๆหดลงตาม
อือฮะ
แต่
ค่ะ
supply ดันขึ้นต้นทุนขึ้น
อืม
demand ดันลดลงนั้นปีนี้จะยิ่ง
อืม
unstable เพิ่มขึ้นอีกนะครับประกอบกับล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีปัญหาเรื่องแบงค์ขึ้นมาอีก
อา
โหพอมีปัญหาเรื่องแบงค์อีกผมว่ามันเป็นปัจจัยที่สี่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย saving ฉันมีความไม่ปลอดภัยไหมฉันจะ saving ไว้ก่อนไหมอีก
ค่ะ
นะครับผมว่า save คนทำให้คนอยู่เข้าสู่โหมดของการเรียกว่า save ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้สถานการณ์ก็เรียกว่า unstable นะครับมีการไม่แน่นอนเยอะแยะไปหมด
อืม ค่ะ
นะครับ
นี่มันเป็นสถานการณ์ที่ถ้าเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาค่ะคุณประสิทธิ์ เป็นสถานการณ์ที่ยากไหมคะ เพราะว่ามันมีหลายอย่าง โควิด สงคราม ภาวะทางการเงินที่ตอนนี้คือเป็นเหมือนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะไม่รู้ว่าจะพัฒนาการไปลุกลามหรือเปล่า
ครับ
ไอ้ภาวะแบบนี้ถ้าเทียบกับในอดีตที่เราเคยเห็นหลายๆวิกฤตมาก่อน ตอนนี้ถือว่าเป็นยังไงคะ น่ากังวลไหมคะ
แต่ก่อนอาจจะมีปัญหารุนแรงทีนึงแต่เป็น factor เดียวและเป็น factor ด้านนอกด้วยนะที่เราเองคนทำธุรกิจเองเนี่ยควบคุมไม่ได้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันมีหลาย factor พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันแล้วมันก็ไม่ foresee ไม่ออกมองไม่ออกว่าอนาคตจะไปยังไงต่อนะครับสงครามที่เขาทะเลาะกันเนี่ยมันจะยืดต่อไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ละประเทศก็ประท้วงกันโอ้โห ในยุโรปมีประท้วงกันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมอันนั้นก็ยังต่อเนื่องอีก
ค่ะ ค่ะ
พอมาเจอปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาอีกปัญหาหนึ่งโอ้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะลามขนาดไหน
ค่ะ
นะครับถึงแม้ทางรัฐบาลจะออกมาก็หวังว่าที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาออกมาบอกว่าจะคุ้มครองเงินสด
ค่ะ
ทั้งหมดของผู้ฝาก
ค่ะ
ก็หวังว่าจะดีขึ้นก็ต้องติดตามต่อ
ค่ะ
นะครับเรื่องที่เฟดเคยคิดจะขึ้นดอกเบี้ยตกลงจะขึ้นน้อยลงไหม
อืม
นะครับก็หวังว่าจะขึ้นน้อยลง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าตอนนี้ขึ้นต่อเนี่ยปัญหาเรื่องแบงก์ซึ่งใหญ่มาก
ค่ะ
กระทบเงินฝากคนฝากเงินจำนวนมากก็มาอีกซึ่งมันจะลามต่อมาหรือเปล่า
สิ่งที่ภาคเอกชนเองก็กลัวเหมือนกัน
ก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะลามต่อไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับกลัวจะเหมือนปัญหาเรื่องต้มยำกุ้งสมัยก่อนที่ประเทศไทยหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ก็หวังว่าจะไม่ไปขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะณวันนี้นะครับ
ค่ะ เมื่อเราเห็นความไม่แน่นอนแบบนี้ค่ะอย่าง
ครับ
CPF เองเนี่ยปรับกลยุทธ์หรือว่าต้องปรับตัวยังไงบ้าง กลยุทธ์ที่คุณประสิทธิ์วางไว้มันต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แค่ไหนคะ
ครับ คือในเรื่องของกลยุทธ์นั้นนะครับเราก็ต้องกลับมา
ค่ะ
back to basic
ค่ะ
นะครับว่าไอ้การควบคุมต้นทุนของเราเนี่ยควบคุมได้ดีหรือเปล่านะครับการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับการใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
นะตอนนี้โชค factor เดียวที่ยังช่วยได้ดีขึ้นมานะครับที่ช่วยให้ทุกๆบริษัทได้คือการ apply เทคโนโลยีเข้ามาสู่กระบวนการการทำงานให้มากที่สุด
ค่ะ
ทำให้เกิดประสิทธิภาพให้เกิดความเร็วโดยใช้ asset เท่าเดิม
ค่ะ
สินทรัพย์เท่าเดิมแต่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้ซอฟต์แวร์ได้ไหม
อืม อือฮึ
ใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที ได้ไหมใช้ equipment ต่างๆเข้ามาได้ไหมสิ่งที่ทำได้คือ
ค่ะ
factor มันข้างนอก
ค่ะ
เรารู้แล้วเราก็เรียกว่า uncontrollable factor จริงก็ต้องมาดูว่าแล้วมันจะกระทบ demand side ฝั่งเราไหม
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราต้อง protect ฝั่งเราอ่ะคือ cost ในการจัดการของเราทำอย่างให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด
อือฮึ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากที่สุด
Product ของเรามันเป็นสิ่งจำเป็นเป็นอาหาร
ครับ
มันต้องบริโภคต้องรับประทาน ได้รับผลกระทบไหมคะคุณประสิทธิ์ อย่างคนมองบอกว่าเนี่ยปีนี้เทรนด์ส่งออกไม่ค่อยดี
ครับ
นะ แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยอาหารมันก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นนี่ ตลาดของเราเป็นยังไงคะตอนนี้
ก็สำหรับ F เองเนี่ยในแง่ของแง่ของอาหารเลยนะครับพอดีของของเราเป็นของที่มีความจำเป็นมันอาจจะกระทบเมื่อเปรียบเทียบกับ
ค่ะ ค่ะ
food อื่นๆหรือ industry อื่นน้อยกว่าต้นทุนที่เรียกว่าแพงที่สุด
ค่ะ
unreasonable ที่สุดตั้งแต่เคยทำงานมานะครับเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นวัตถุดิบหลักเนี่ยคือข้าวโพด
ค่ะ
ข้าวโพดเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยช่วงที่แบบข้าวโพดไม่ดีนะทุกคนช่วยกันลงขันเพื่อให้เกษตรกรอยู่ได้เนี่ยพูดกันที่แปดบาท
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้สิบสามบาทเจ็ดสิบ
โอ้โฮ
สิบสามบาทเจ็ดสิบใน impact เข้าไปในต้นทุนการผลิตเนื้อสัตว์เนี่ย ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
ทำให้ต้นทุนของเนี่ยขึ้นนะครับอันนี้ก็เรื่องนึงอีกนะเรื่องพลังงานเรื่องค่าแรง
ค่ะ
ค่าแรงยังไม่เท่าไหร่ค่าแรงนี่อาจจะเพราะบางประเทศที่เราไปอยู่เช่นในสหรัฐอเมริกา
อือฮึ
นะครับอาจจะเป็นปัญหาเรื่องค่าแรงแต่เรื่องพลังงานนี่ก็ค่อนข้างแรงทำให้ต้นทุนขึ้นต่อไปอีก
อืม อือฮึ ค่ะ
เป็นอีกเด้งหนึ่งขึ้นมาถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
คือบางทีเนี่ย demand ต้นทุนกับราคามันไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
นะครับวันนี้แน่นอนต้นทุนขึ้นเยอะมากราคาเนี่ยกลับลงคือราคาตอนนี้อย่างที่เมื่อกี้เรียนครับเป็นเรื่องความกังวลของอนาคตทุกคนก็ใช้น้อยลง
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับอย่างราคาเนื้อสัตว์ตอนนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเลยนะครับ
อืม
ธันวากับมกรากุมภามีนาเนี่ย
ค่ะ
ราคาก็ลดลงมา
ค่ะ
นะครับ เราก็นอกจากเรื่องทำให้ต้นทุนมีประสิทธิภาพแล้วนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนเราต้องหาช่องทางขายเพิ่ม
ค่ะ
ในทุกๆประเทศ
อืม
นะครับตอนนี้ผมคิดว่าทุกๆประเทศเองเนี่ยก็มีความกังวลนะครับว่าอาหารจะเพียงพอหรือเปล่านะครับเราก็จะไปดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยที่เราไปอยู่เรามีโอกาสความร่วมมือลงไปมากขึ้นได้ไหม
อืม ค่ะ
ในแต่ละประเทศทุกประเทศเลยกลยุทธ์เรื่องอาหารเนี่ยของทุกประเทศตอนนี้
ค่ะ
ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเป็นหลักว่า self sufficiency ของตัวเองแทนละแทนที่จะพึ่งพาการส่งออกซึ่งหา
อือฮึ อืม
global trading
ค่ะ
กลายเป็นว่าฉันจะ self sufficient ตัวเองได้มากน้อยขนาดไหน
อือฮึ
ทุกๆประเทศเลยนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยซาอุ
อืม ค่ะ
ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่เชิญเราไปพบ
ค่ะ
และดูว่าตัวเขาเองมีนโยบายที่ชัดเจนมากเลยนะครับว่าเขาต้องการ self sufficient ทำยังไงให้เขาสามารถผลิตได้เองในประเทศเขาเองเพื่อให้คนในประเทศเขาเพียงพอไม่ใช่การนำเข้า
แต่ว่าเรียกเราไปคุย
เรื่องเราไปคุยว่าเอ๊ะในบางมุมเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เราจะไปช่วยในประเทศเขา enhance เรื่องขีดความสามารถ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือเข้าไปทำอะไรร่วมกัน
องค์ความรู้เรา
ความรู้ในเชิงการจัดการความรู้ในเชิงของ
ค่ะ
formulation ต่างๆเพื่อยกตัวอย่างเช่นที่เราคุยกันจริงๆจังๆนะฮะสูตรอาหารสัตว์เขาใช้ต้นทุนอยู่ละเขาใช้ต้นต้นทุนอย่างนี้แต่ทำยังไงให้สูตรของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยการอาจจะทำปรับสูตรวิธีการกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพื่อให้ผลผลิตของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยเราก็ไปคุยในมุมแบบนี้กัน
ค่ะ
นะครับพอเขามีนโยบายชัดเจนว่าเขาเคยนำเข้าสมมติจากหกสิบ
ค่ะ
เขาจะลดเป็นว่าเขาเนี่ยแล้วเขาผลิตเองสี่สิบเขาจะขึ้นไปเป็นหกสิบ
อะฮะ
นะครับจากหกสิบเขาจะไปเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เขาคิดว่าจะเป็น self sufficient
ซึ่งหลายประเทศเป็น Trend แบบนี้
คิดว่าเกือบทุกประเทศนะ
<chuckles> เกือบทุกประเทศ แล้วเราทำไงคะคุณประสิทธิ์แบบเนี้ย
ครับ
คือเราเอาองค์ความรู้ไปให้
หรือเราอาจจะไปร่วมลงทุนบางอย่างแต่เขาก็เผอิญเราอาจจะโชคดีว่าเราเนี่ยมี
แล้ว ค่ะ
reputation ในฐานะบริษัทเอเชียที่ผลิตเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันดับในโลกนี้น่าอยู่อันดับห้าของโลก
สำหรับ CPF นะคะ
สำหรับ CPF นะครับและ
อืม
CPF เองเนี่ยอาจจะต่างกับบริษัทอื่นหน่อยตรงที่ว่าเรามี network ในการทำเรื่องนี้ครอบคลุมไปหลากหลายประเทศมาก
ค่ะ
บางบริษัทอาจจะไซส์เนี่ยอาจจะใหญ่กว่าเรา
ค่ะ
แต่เขาอาจจะอยู่ในประเทศที่ใหญ่มาก
ค่ะ
เช่นบางบริษัทอยู่มาอยู่ในบราซิลเขาก็ใหญ่บราซิลใหญ่มากเขาก็พอร์ตใหญ่มากที่บราซิลใช่ไหมครับหรือบางบริษัทใหญ่มากในอเมริกาก็พอร์ตใหญ่ที่อเมริกาแต่เราเนี่ยมีพอร์ตกระจายไปทุกๆพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในเอเชียหรือ Southeast Asia นะครับโอ้รัฐบาลหลายประเทศตอนนี้ผมคิดว่ารัฐบาลเกือบทุกประเทศนะครับมามองว่าเรื่อง
ค่ะ
Food Security เนี่ย
อืม
เป็นหนึ่งใน agenda หลัก
ค่ะ
พอเรื่อง Food Security แล้วเนี่ยถูกมองว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจแบบ long term กับอยู่ที่ประเทศไหนนะครับเราอยู่
อืม ค่ะ
ยาวมากจีนนี่ก็อยู่โหมา สี่ห้าสิบ ปี
ค่ะ
เวียดนามอยู่สามสิบปีอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็มองว่าเราไม่ได้เป็นนักลงทุนประเภทเข้าเข้าออกออก
ค่ะ
อยู่แล้วก็กับประเทศเขาเลยร่วมพัฒนาประเทศเขา
ค่ะ
ก็มีความไว้วางใจทั้งประเทศไทยเองก็มีโอ record ที่ดีมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับในการช่วยดูแลเรื่อง Food Security ตั้งแต่ตอนที่มีโควิดเราก็ออกมาทำอย่างจริงจังมากในช่วงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนค่อนข้างจะเยอะมาก
ใช่ครับ โดยหลักนะครับก็เป็นนโยบายของท่านประธานอาวุโสท่านประธานธนินทร์นะครับว่าเวลาจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณจะไปลงทุนประเทศเขาอ่ะคุณต้องคิดว่าประเทศเขาได้ประโยชน์จากคุณคืออะไรคุณไม่ใช่ต้องเอาแล้วเวลาคุณไปเนี่ยคุณต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดทุกๆครั้งที่ไปในแต่ละประเทศทำให้ประเทศเขาเนี่ยทุกๆประเทศที่เราไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องไปแล้วไปแล้วช่วยอะไรเขา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะได้ return on investment กลับมา พอด้วย philosophy ตรงนี้
ค่ะ
รวมกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง sustainability
ค่ะ
นะครับตั้งแต่เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
นะครับพวกนี้มันควบคู่ไปหมดทั้งในเชิง business เชิง ethical
ค่ะ
นะครับจรรยาบรรณต่างๆเนี่ยมันไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเราก็ถูกพิสูจน์มาเป็นระยะเวลายาวนานว่าเออองค์กรเราไปเนี่ยมีส่วนช่วยจริง ๆ